สวัสดีครับมาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับมื้อนี้ครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้มา พาพี่น้องมาชมมันสำปะหลังพันธุ์ก้านแดงนะครับนะครับ มันอ่าใช้โฟทีนะครับนะครับ มันก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสิบเดือนนะครับ มันนี้ก็จะปลูกมาประมาณสิบเดือนนะครับ วันนี้ถึงฤดูการถอนนะครับมันหัวใหญ่นะครับนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ มันโฟทีนะครับนะครับมันโฟทีกับผมพ่อวัฒนานะครับ จะพามาเบิ่งมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ สามไร่นะครับแปลงนี้เพิ่น บ่หลายเนาะครับนี่แปลงนี้บ่บ่หลายนะครับครับ แปลงนี้ก็บ่หลายนะครับนี่ครับมันโฟทีนะครับโอ้โห นี่ครับหัว ชมครับโอ้โห ใส่โฟทีนะครับแตกแต่ว่าก่อนจะเป็นแบบนี้ก็ ตอน เขาจะปลูกนะครับ ที่เขาตัดพันธุ์นะครับเราต้องแช่ท่อนพันธุ์นะครับนะครับ เขาต้องแช่ท่อนพันธุ์นะครับถ้าบ่แช่ท่อนพันธุ์บ่ได้เลยครับนี่ ถ้าบ่แช่ท่อนพันธุ์บ่ได้เลยครับเพราะว่า เราแช่ท่อนพันธุ์นี่ทำให้มัน แตกนะครับนี่ทำให้รากมันมันมันเยอะนะครับ ทำให้รากมันเยอะแล้วแตกออกหลายนะครับ ดีครับอืมหลายคนก็ถามว่าเอา มันข่อยคือสองสามหัวนะครับ ถ้าเฮาแบบว่าตัด ตัดไปปลูกโลดนะครับนี่บางคนก็ว่ามันข่อยจะสดอยู่ ผมตัดไปปลูกโลดนะครับตัดไปปลูกโลดนี่อาจจะบ่ บ่เป็นหัวปานใดนะครับอาจจะสองสามหัวสี่ห้าหัวนะครับ นี่ครับหลายเลยครับนี่ เออ แต่ว่าเฮาแช่ อ่า โฟทีนะครับเฮาแช่โฟทีนะครับนี่ ก่อนเฮาจะปลูกนะครับเราก็แช่โฟที อ่าสิบช้อนต่อน้ำ สองร้อยลิตรนะครับนี่ครับข้าวแช่โฟที สิบช้อนต่อน้ำ สองร้อยลิตรนะครับ เพื่อการให้เพิ่น เจริญเติบโตนะครับให้เพิ่นหากเพิ่นปงเร็วนะครับ เอ่อก็ เอาง่ายๆว่าเฮาดูแลตั้งแต่แช่ท่อนพันธุ์นะครับ ตั้งแต่เริ่มดูท่อนพันธุ์นะครับถ้าพันธุ์ท่อนพันธุ์บ่สมบูรณ์เราก็บ่เอาเลยครับ ถ้าท่อนพันธุ์ไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอานะครับครับท่อนพันธุ์สมบูรณ์เราก็เอาเลยครับ นี่ครับ <coughs> ผมพามาชมมันสำปะหลัง พันธุ์ก้านแดงครับใช้โฟทีนะครับแปลงนี้ก็อยู่ที่สามไร่นะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่สามไร่นะครับนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังฮิตฮอตนะครับระหว่างมัน ไหนานะครับที่เฮาลื้อ ลื้อออกแล้วเฮาก็ปลูกมันไหนานะครับ เขาเรียกว่ามันสี่เดือนนะครับ เอาเรียกว่ามันสี่เดือนนะครับ อืม ปลูกมันให้หน้ามันสี่เดือนนะครับ มันสี่เดือนยิ่งแห้ง เอาเร่งเจริญเติบโตนะครับแห้งแห้งเร่ง ในการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าสี่เดือนหาเดือนแล้วก็เอาออกแล้วครับ เพราะมันเป็นมันให้หน้านะครับ ตอนนี้บ่ให้อ่า ให้หน้าว่างเปล่าคือเก่าแล้วแล้วครับ หลายคนก็ว่าโอ้ยหน้าข่อยมีอยู่แล้ว แต่ว่าบ่มีอ่า น้ำครับมันแห้งแล้ง ถึงฤดูถอนมันจะถอนได้จังไดนะครับ เอ่อผมก็ พอวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็จะมาบอกวิธีนะครับ เอ่อที่แรกผมก็บ่บ่ฮู้หรอกครับ ผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดมานะครับ อ่าเฮาปลูกมันให้หน้านะครับพอเฮาปลูกมันให้หน้าปุ๊บ ไปนี่เฮาก็ฉีดน้ำนะครับ เอ่อที่แรกเฮาก็แช่ท่อนพันธุ์เอาเอาที่แรกซะก่อน แช่ท่อนพันธุ์แล้วก็ไปปลูก พอปลูกไปประมาณสัก อ่าสี่ห้าวันนะครับเฮาก็ ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำมาเป่านะครับ ฉีดน้ำมาเป่าไปนะครับ เอ่อฉีดน้ำมาเป่าไปนะครับจักอ่าสี่ห้าวัน ฉีดน้ำมาเป่าไปจักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอ่าประมาณนะครับถ้าปลูกไปแล้วสิบห้าวันถ้ามันมีใบนะครับ สองสามใบที่นี่เฮาก็ฉีดโฟทีนะครับ โฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เอ่อซองหนึ่งกับสี่สิบกรัมนะครับซองหนึ่งกับสิพ่นได้ไม่ต่ำกว่าสิบห้าถึงยี่สิบไร่ต่อหนึ่งซองนะครับนะครับ ซองหนึ่งก็หกร้อยบาทนะครับเอ่อโฟทีโฟทีหนึ่งซองหกร้อยบาท สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับมีอยู่สิบซอง สี่พันห้าร้อยบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลย เก็บเงินปลายทางนะครับผู้ได้ซื้อหนึ่งกล่องแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับถ้าผู้ใด สนใจสนใจนะครับ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าแปด หกสองหก เก้า หนึ่งหนึ่งหกนะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ฟังบ่ท่านก็บอกไม่นะครับ ศูนย์เก้าแปด หกสองหก เก้า หนึ่งหนึ่งหกพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศลาวก็ดีประเทศไทยก็ดีนะครับบ่ว่าจะเป็นกัมพูชาก็ดีหรือว่า ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ที่ สั่งซื้อโฟทีกับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับ สนสนจิตสนใจโตใดก็โทรสั่งจองได้นะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ชมแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับผมมีแนวใดดีๆก็บอกพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหม่องใดนะครับ ก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ อย่างเช่นปลูกมันให้หน้านะครับ เอ่อเฮาก็ฉีดน้ำเป่าๆเพิ่นนะครับจักสี่ห้ามื้อต่อครั้งหนึ่งหรือว่าสิบมื้อต่อครั้งหนึ่งครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นตายนะครับเฮาบ่ต้องมีน้ำคลองน้ำหนองนะครับเฮาบ่ต้องมีน้ำคลองน้ำหนองก็ได้นะครับ ขอแต่มีถังน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ประมาณ อ่าห้าวันหรือว่าสิบวันต่อหนึ่งครั้งก็ได้นะครับฉีดน้ำเปล่าๆนะครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นตายนะครับเพิ่นก็เจริญเติบโตเร็วนะครับ เออเพิ่นต้องการเฮาฉีดน้ำให้เพิ่นก็เจริญเติบโตเร็วนะครับ เออกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจตัวใดนะครับบ่เข้าใจบ่จะเป็น โฟร์ทรี ซองอ่าหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับ หรือว่าอยากได้สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หรือว่าอยากได้อ่า โฟร์ทรีหนึ่งเอ่อสิบซองหนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่หนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ สี่พันห้าร้อยบาทส่งถึงบ้านเรารับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าจะเป็น อะมิโนแบ็กนะครับ ถ้าถ้าเราปลูกมันสำปะหลังถึงสามเดือนแล้วเราก็ ใช้อะมิโนแบ็กระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ เราใช้อะมิโนแบ็กระเบิดหัวมันสำปะหลัง ขวดหนึ่งก็ ขวดเล็กนะครับ ขวดเล็กก็หนึ่งขวดหกร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นขวดใหญ่นะครับอะมิโนขวดใหญ่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ หรือว่าสนใจสนใจนะครับ โฟร์ทรีบูสเตอร์นะครับ โฟร์ทรีบูสเตอร์นะครับ ฉีดมึงได้ใหญ่มึงหันนะครับ ฉีดมึงได้ใหญ่มึงหันนะครับ โฟร์ทรีบูสเตอร์นะครับ ใหญ่ไม่เกรงใจเมียนะครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็สั่งจองได้นะครับ หนึ่งขวด หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งขวดหกร้อยห้าสิบบาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ ฉีดพ่นได้ก็ประมาณ ห้าถึงหก ไร่ต่อหนึ่งขวดนะครับ ใหญ่บ่เกรงใจเมียนะครับ โฟร์ทรีบูสเตอร์นะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เอาไว้พ้อๆคลิปหน้าครับ ไว้พ้อๆกันคลิปหน้าครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ